วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกกับช่อง Torker Bike นะครับ วันนี้เราก็มา test drive อยู่ที่ศูนย์ยามาฮ่าพระรามห้า ซึ่งอยู่วงเวียนพระรามห้านี่เองฮะ
ลงแล้วครับ
อ่ะถ้าลงแล้วเดี๋ยวดูรายชื่อเลยครับ นี่ครับผมครับ
อ๋อ โอเค
ถามกูมึงไงคนที่สองกูที่หนึ่ง
โอ้ยคนแบบว่าสินอนคนสินอนมาผู้ที่หนึ่ง
ผม
อันจะ
ผมลงก่อน ผมลงตอนที่ผมกำลังถ่ายอะไรอะ ผมลงตอนที่กำลังกึ่มเลยมาฟ้า
บอก
กำลังเมารีบรีบลงก่อน
บอกว่าบอกว่าบอกว่าจะนอนจะนอนแต่ลงก่อนเพื่อน
ใครมาหลอกผมว่า
เราบรรดานักรบ
ก็หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เป็นการเซ็ตรถนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะฟังแผนจากทางเซลล์ เพื่อเป็นการชี้แจงว่าเราจะวิ่งยังไง กฎกติกาในการทดสอบรถเป็นไงครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลย
นี่เซลฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เซลฟอร์ดจะเป็น marshal คนนำนะครับผม ระยะทางนะครับทั้งหมดมันจะ สิบแปด กิโลเนาะ เราจะไปออกจากหน้าโชว์รูมไปนะครับ แล้วก็ไปกลับรถตรงถนนกาญจนา ตรงติดกับศูนย์ บี เอ็ม ก็คืออยู่ในถนนนครอินทร์นี่แหละครับผม
ครับ
ออกจากหน้าโชว์รูมไปนะครับ เพื่อเข้าทางหลักนะครับ แล้วก็อ่าตรงนี้เข้าทางหลักแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆไปยูเทิร์นตรงใต้สะพานนะครับ พอยูเทิร์นกลับมาเสร็จปุ๊บ มันจะมีเบี่ยงข้างหน้า อย่าแซงผมอย่างเดียวนะครับ ดูสัญญาณมือด้วยนะ พี่ผู้หญิงขับตัวนี้เหรอ ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่นะคะ
ได้โอเค ขออนุญาตแนะนำนะครับ เมื่อกี้มีคนแนะนำเรื่องโหมดหรือยัง
แนะนำนะคะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่ขออีกรอบหนึ่ง
ขอขออีกรอบนะครับ โหมดนะครับ ที่สังเกตที่
นี่ก็จะเป็น T-Max นะฮะ T-Max ตัว TechMax ก็ feeling การขับเบื้องต้นก็โช้คก็จะนุ่มฮะ ส่วนเรื่องการใช้งานเทคโนโลยีก็ค่อนข้างดีเลย การเบรกก็โอเค อันนี้จากที่สอบถามมานะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ปีล่าสุดครับ ก็เข้าใจว่าไม่น่าจะต่างกับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตัวเก่าที่เป็นหน้าไฟฮาโลเจนฮะ อันนี้ก็จะเป็น ไฟ แอล อี ดี เป็นอะไรโปรเจคเตอร์ โอเค ก็อันนี้ครับ ก็เป็น feeling การขับข้างหน้าเนี่ยจะเป็น เอ็ม ที ศูนย์เก้า ของ Marshall ฮะ เสียงก็จะกระหึ่มกระหึ่มหน่อย โอเคฮะ อันนี้ก็ทดสอบอัตราเร่งฮะ โดยที่เกียร์ห้า ก็จากการขับผมเนี่ย เอ่อ ผมว่าเกียร์สามบิดเต็มเนี่ย ผมว่าน่าจะยกได้เลย <laughs> torque ค่อนข้างจัดครับ โอเค อันนี้ก็ มาถึงศูนย์แล้ว ก็ วันนี้ก็จะเป็นวัน Demo Day ของ Yamaha นะ ก็ถ้ายังไงก็ขอบคุณทาง Yamaha ด้วยครับที่มีกิจกรรมดีๆ ให้พวกเรา ก็นอกจากกิจกรรมการทดสอบรถแล้วนะฮะ ทาง Yamaha ก็ได้จัดเครื่องดื่ม ร้านกาแฟข้างๆฟรีนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง Yamaha ได้จัด ถ้าเพื่อนๆสนใจในส่วนของรถ Yamaha ก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Torker Bike ด้วยครับ จะได้นำกิจกรรมดีๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ขอบคุณครับ